กลางคืนดึกของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชาวบ้านระแวกนั้นเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาอึ่งตามลำห้วย แต่สิ่งที่เขาพบไม่ใช่อึ่ง ไม่ใช่เสียงกบ ไม่ใช่เสียงจิ้งหรีด แต่คือเสียงแห่งความเจ็บปวดทรมานของสัตว์ป่าตัวใหญ่ ช้างป่าเพศเมียนอนตะแคงติดหล่มอยู่ในแอ่งน้ำกลางป่าทึบ ดิ้นรนชูงวงขึ้นจากน้ำเพื่ออยากมีชีวิตต่อ พยายามลุกขึ้น แต่ก็ไม่อาจเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเองครับ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีได้รับแจ้งในคืนวันที่ สิบเก้า เมษายน จึงพยายามค้นหาด้วยโดรน แต่เนื่องจากสภาพอากาศในตอนนั้นมีฝนตกหนักมาก ทำให้ไม่สามารถบินโดรนได้ เป็นเหตุให้ต้องยกเลิกภารกิจโดยเด็ดขาดครับ กระทั่งเช้าของวันที่ ยี่สิบ เมษายน จึงสามารถบินโดรนได้ครับ และได้เจอกับตำแหน่งของช้างที่ยังคงหายใจได้อยู่ จึงได้รีบประสานงานกับทีมสัตวแพทย์ให้เข้ามาช่วยเหลือโดยทันทีจนถึงเวลา สามโมงช้างได้ถูกดึงขึ้นมาจากแอ่งน้ำได้สำเร็จครับ แต่โชคชะตาได้กำหนดชีวิตของช้างตัวนี้ไว้แล้ว เวลา สี่โมงครึ่ง เพียงชั่วโมงครึ่งหลังจากการช่วยเหลือเพียงเท่านั้นครับ ช้างตัวนี้ก็ได้สิ้นใจลง ท่ามกลางผืนป่าที่เป็นบ้านของตัวเองครับ เป็นเหตุให้วันรุ่งขึ้นทีมสัตวแพทย์พร้อมเจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานเข้าตรวจสอบซากช้างในพื้นที่ไซเอ็น บ้านรวมไทย พบว่าเป็นช้างเพศเมียอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี น้ำหนัก สาม ตัน ร่างกายผอมแห้ง ตาขาวขุ่น ลิ้นซีด ปลายงวงเหลือง แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คือพบแผลที่ขาหลังของช้างครับ จึงได้ใช้เครื่องสแกนโลหะ และได้ตรวจพบกับวัตถุแปลกปลอมในตัวของช้างนั่นเองทีมสัตวแพทย์เนี่ยจึงได้ผ่าชันสูตรเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดครับ จึงได้พบเข้ากับหัวกระสุนปืน ลูกเกลียว ลักษณะเก่าเป็นสนิมครับ อยู่ลึกในชั้นกล้ามเนื้อ พร้อมกับก้อนหนองขนาดใหญ่ใกล้หัวเข่า เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตรเลยนะครับ ทำให้ชี้ชัดเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ช้างติดหล่มธรรมดา แต่มันเคยถูกยิงมาก่อนหน้านี้ ซึ่งคาดว่านานกว่า หนึ่ง ปีและบาดแผลนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการติดเชื้ออย่างรุนแรงจนระบบภูมิคุ้มกันล้มเหลว สุดท้ายมันก็ทรุดตัวลง และไม่สามารถกลับมายืนได้อีกครั้ง หลังการผ่าพิสูจน์เจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันฝังกลบซากช้างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค และรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เตรียมดำเนินคดีเพื่อล่าตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้เร็วที่สุดครับ เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจกับจิตใจของมนุษย์อย่างมากเลยนะครับ ช้างป่าไม่เคยลุกลานเรา แต่เรากลับลุกลานเขาครับ แค่กระสุนปืนนัดเดียวเนี่ยก็อาจเปลี่ยนชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งให้ต้องทรมานไปตลอดชีวิตได้แล้วนะครับ ถึงแม้เราเนี่ยจะช่วยสัตว์ป่าทุกตัวไม่ได้ก็จริงนะ แต่เราหยุดทำร้ายพวกเขาได้ครับ อย่าให้ต้องเกิดเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้อีกเลย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย